Advent Season Podcast เทศกาลเตรียมรับเสด็จเพื่อเตรียมชีวิตด้วยพระคำ
สวัสดีค่ะ พบกับพอดแคสต์เตรียมรับเสด็จ นำเราเฝ้าเดี่ยวกับหัวข้อ สันติสุข ในหัวข้อที่สามวันนี้ มีสันติสุขเมื่ออยู่ในการปกป้องของพระเจ้า สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อหนึ่งกล่าวว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระเจ้าจะปกป้องผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ และเราต้องเข้าไปอยู่ในการปกป้องของพระเจ้าด้วย เราต้องนำตัวเองเข้าใกล้พระเจ้า เข้าไปอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ คือการที่เราได้ใช้ชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยด้วยการเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้า โดยไม่ทำตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเองฝ่ายเดียว ให้เราอยู่ในที่ปลอดภัยเพื่อจะรับการปกป้องจากพระเจ้า วันนี้เราทั้งหลายจึงเรียนรู้ว่าการที่เราจะมีสันติสุขที่แท้จริงนั้นก็คือเราต้องเรียนรู้การที่จะนำตัวเอง เข้าใกล้พระเจ้าและแสวงหาพระองค์เสมอ จะไม่ออกห่างจากพระเจ้า เมื่อไรที่เราวิ่งหนีจากพระเจ้า พระองค์จะไม่สามารถ พระองค์จะไม่ปกป้องเรา หรือถ้าเราไม่อยู่ในเงื่อนไขของพระองค์ เราก็ไม่ได้เข้าสู่การปกป้องของพระเจ้า หรือว่าเข้าสู่ร่มเงามหิทธิฤทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้นเราอาจจะร้องเรียกพระเจ้า หรือว่าหลายคนอาจจะต่อว่าพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ไม่ปกป้องแต่พระเจ้าบอกว่าเงื่อนไขของการปกป้องนั้นพระเจ้าได้แจ้งไว้แล้วนะ คือเราทั้งหลายจะต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระองค์นะ พระเจ้าปกป้องเราเหมือนปีกของนกนะ แม่นกที่ปกป้องลูกภายใต้ปีกของมัน พระธรรมสดุดีกล่าวว่าพระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งพี่น้องที่รักคะ เรานึกภาพนกนะคะ เมื่อคิดถึงการปกป้องให้เราคิดถึงขนนก ถึงแม้ว่าขนนกจะดูเหมือนเปราะบางเหลือเกิน แต่ก็มีอะไรมากกว่าที่เราเห็น ขนนกเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมของการทรงสร้างจากพระเจ้าเลย ขนนกมีทั้งส่วนที่แข็ง มีส่วนที่เรียบ มีส่วนที่ปุกปุย ส่วนที่เรียบเรียบนั้นมีหนามแข็งนะที่มีตะขอเล็กๆยึดเกาะกันไว้เหมือนซิปนะคะ ที่จะป้องกัน ลมฝนแดด ส่วนที่อ่อนนุ่มที่อยู่ด้านในให้ความอบอุ่นกับนก ทั้งสองส่วนนี้ ปกป้องนกจากลมและฝน นะแต่ลูกนกจำนวนมากที่มีขนอ่อนๆปกคลุมเนี่ย ขนของมันยังไม่สามารถพัฒนาเต็มที่แม่นกจึงต้องกกลูกไว้ในรังด้วยขนของมันเพื่อปกป้องลูกจากลมและฝน ทำให้เราเห็นภาพของพระเจ้าค่ะพระธรรมสดุดี พูดถึงว่าให้เราทั้งหลาย อยู่ภายใต้ปีกของพระองค์พระเจ้ากำลังเปรียบว่าพระองค์เป็นเหมือนแม่นกที่ปกป้องเรา นะเป็นรูปแบบหนึ่งของการปลอบโยนและการปกป้อง ปกป้องจากอันตรายและปลอบโยนเราทั้งหลายเช่นเดียวกับพ่อแม่นกที่อบอุ้มลูกไว้ให้เป็นที่ปลอดภัยให้พ้นจากพายุหรือการบาดเจ็บ พี่น้องที่รักคะการสถิตอยู่ของพระเจ้าช่วยปลอบประโลมและปกป้องเรา ให้ปลอดภัยจากพายุแห่งชีวิต แม้ว่าเราต้องพบกับปัญหาและเรื่องปวดใจ เราสามารถเผชิญสิ่งเหล่านั้นได้โดยไม่กลัว ตราบเท่าที่เราหันไปหาพระเจ้าและพระองค์ทรงเป็น ที่ลี้ภัยของเรา พระธรรมสดุดี ได้กล่าวว่า เพราะท่านได้ทำให้พระยาเวห์เป็นผู้ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุด เป็นที่พักพิงของท่านไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่านไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์ของท่าน เมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเราจะเห็นการปกป้องของพระเจ้าผ่านการ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆเพื่อเรา พระเจ้าจะไม่ทรงอนุญาตให้การทดลองใดๆเกิดขึ้นแก่ท่านเกินกว่าที่ท่านจะทนได้แน่นอนพระเจ้าสัญญาไว้ดังนั้น นะคะอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสาม เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอโปรดประทาน หัวใจที่เชื่อฟังแก่เราทั้งหลาย ที่เราจะเข้าใกล้พระองค์เข้าสู่ร่มเงาแห่งการปกป้องของพระเจ้า เข้าสู่ พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ที่จะปัดเป่าพยันตรายให้พ้นไปจากชีวิตของเราทั้งหลาย เราขอหัวใจที่เชื่อฟังอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน